การรู้ซื่อๆรู้เฉยๆนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้เอง แต่มันต้องเกิดจากการปฏิบัติบ่อยๆเกิดจากการวางใจให้ถูก ปฏิบัติบ่อยๆ ส่วนใหญ่นักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย จิตมันจะเหวี่ยงไปทางสุดโต่งสองทาง คือว่า ปล่อยใจลอย ส่งจิตออกนอกไหลไปตามกิเลส แต่พอเริ่มมาปฏิบัติเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งก็คือว่า แทนที่จะส่งจิตออกนอกมันก็เพ่งจิตเข้าใน แทนที่จะปล่อยใจลอยก็พยายามบังคับจิต แต่ก่อนตามใจกิเลสก็ตอนหลังก็มากดข่มบังคับกิเลส รวมทั้งอารมณ์ แต่ก่อนก็เผลอแต่ตอนนี้เพ่ง การรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่ใช่สุดโต่งสองทางแบบนั้น มันไม่เผลอมันก็ไม่เพ่ง ไม่ได้ปล่อยใจไปตามอารมณ์ความคิด แต่ก็ไม่ได้ไปกดข่มความคิดหรืออารมณ์ การรู้ซื่อๆเนี่ยมันเป็นภาวะที่อยู่ตรงกลาง แต่ส่วนใหญ่นักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ซื่อๆเท่าไหร่รู้ปุ๊บเดียวแล้วก็ไปกดข่มมัน การที่จะให้จิตเนี่ยมันอยู่ทางสายกลางเนี่ย หรือการที่จะมี สติรู้ซื่อๆเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องที่ จะเกิดขึ้นเองแต่มันต้องเกิดจากการปฏิบัติบ่อยๆ เกิดจากการวางใจให้ถูก ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะว่าเวลามีความคิดฟุ้งซ่านมีอารมณ์รบกวนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกแค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆเมื่อมันเกิดขึ้นก็รู้จักมันนะเห็นมัน ถ้าไม่รู้จักมันไม่เห็นมันมันก็เข้าไปเป็นนั่นแหละ มีความโกรธไม่เห็นความโกรธไม่รู้ความโกรธก็ไปเป็นผู้โกรธ มีความเกลียดนะไม่เห็นมันไม่รู้จักมันมันก็กลายเป็นผู้เกลียด มีความกลัวไม่เห็นมันไม่รู้จักมันก็ไปเป็นผู้กลัว และคำว่ารู้เนี่ยนะหรือเห็นเนี่ยนะ ท่านก็ขยายความว่าให้รู้เฉยๆรู้ซื่อๆรู้เฉยๆรู้ซื่อๆรู้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรกับมัน บางทีหลวงพ่อคำเขียนก็ใช้คำว่าจ๊ะเอ๋นะ จ๊ะเอ๋เนี่ย ไออารมณ์อกุศลพวกนี้มันบางทีมันคล้ายๆว่ามันมันมาล่อมาลวงเรา มันมาอำพรางตัว แต่ว่าทันทีที่เราจ๊ะเอ๋มันคือเห็นมันซึ่งซึ่งหน้า มันก็ล่าถอยไปคล้ายกับขโมยที่ลักเข้ามาแอบเข้ามาในบ้าน มันต้องหลบหลบซ่อนซ่อน แต่ทันทีที่เจ้าของบ้านเห็นมันนะสบตามันหรือจ๊ะเอ๋มันมันก็ล่าถอยหนีไปเลยนะโดยที่ไม่ต้องไปไล่ตีมันนะไม่ต้องไปเตะต่อยมัน แค่จ๊ะเอ๋หรือสบตามันเท่านั้นมันก็หนีไปซะละ แต่การที่จะรู้ซื่อๆได้เนี่ยมันต้องมี ความรู้ตัวนะแล้วก็มีสติเป็นเป็นตัวหนุนนะ เพราะว่าถ้าไม่มีสติเนี่ยนะ มันก็ไม่มีทางที่จะรู้ทันไอ้ความคิดและอารมณ์อกุศลเหล่านี้หรอก มันก็โดนความคิดและอารมณ์เนี่ยดูดเข้าไป หรือจมหายเข้าไปในความคิดและอารมณ์อกุศลนั้นก็ยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสตินะ สติเราเข้มแข็งฉับไว ทำให้เราระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ดึงจิตกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว พอมีความรู้ตัวเข้า เห็นความคิดและอารมณ์เหล่านี้ชัดๆเนี่ย มันก็ยอมแพ้ เพียงแค่เห็นเนี่ยมันช่วยได้เยอะแล้วนะหรือเพียงแค่รู้มันช่วยได้เยอะแล้ว เพราะว่าไอ้อารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นเพราะความหลง มันมีความหลงเป็นเชื้อ นะเหมือนกับไฟที่อยู่ได้เพราะออกซิเจน ออกซิเจนดับไฟก็ดับ เมื่อความหลงนะมันหายไปเพราะมีความรู้ตัวมาแทนที่ ไอ้อารมณ์พวกนี้มันก็อยู่ไม่ได้นะ เหมือนกับไฟที่ขาดเชื้อหรือขาดออกซิเจน นั้นสติจึงมีความสำคัญมากนะ การที่เราจะรู้ซื่อๆได้มันก็ต้องอาศัยการปฏิบัติ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง จนกระทั่งรู้ทันความคิดหรืออารมณ์ แต่ก็อย่างที่บอกนะรู้ทันอย่างเดียวไม่พอมันต้องรู้ซื่อๆด้วยนะ เพราะว่าถ้ารู้ทันเห็นความคิดหรืออารมณ์ ถ้าไม่รู้ซื่อๆไม่รู้เฉยๆนะมันจะเข้าไปกดข่มมันจะเข้าไปราวีนะกับไอ้ความคิดและอารมณ์เหล่านั้นซึ่งก็เท่ากับว่าตกเป็นเหยื่อของมัน หรือเข้าทางมัน นะมันต้องการให้เราเข้าไปพัวพันราวีกับมัน นะเพราะว่าถ้าเราไปพัวพันราวีกับมันเราก็จะตกอยู่ในอำนาจของมัน แต่ถ้าเราแค่รู้ซื่อๆรู้เฉยๆ นะรู้ทัน รู้ทันด้วยสตินะ ไอ้ความรู้ตัวเนี่ย มันก็มากพอที่ทำให้อารมณ์พวกนี้มันดับหายไป ธรรมชาติคนเราเนี่ยนะพอ เจออารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยความโกรธความกลัวความเกลียดเนี่ย เราก็มักจะผลักไสกดข่มมัน ยิ่งมาสนใจธรรมะยิ่งรู้ว่าอารมณ์พวกนี้มันไม่ดี ก็ยิ่งพยายามกดข่มมัน หรือไม่เช่นนั้นก็พยายามหนีมัน ก็ยิ่งทำให้มันมีอำนาจ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมา มาดูมันเฉยๆหลวงพ่อคำเขียนบอกว่าเนี่ยเวลาเจออารมณ์พวกนี้อย่าไปร้องโอยนะ อย่าไปนึกโอยอยู่ในใจให้ให้อืมบอกให้อืม ให้อืมเอาไว้อย่าไปโอย อืมเนี่ยคือความรู้สึกเฉยๆนะแค่รับรู้เฉยๆ นะไม่ได้ตื่นตกใจไม่ได้เป็นทุกข์อะไรใช้สติดูมันบ้างแล้วก็ดูแบบรู้ซื่อๆรู้เฉยๆ ไอ้การระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะ ระลึกได้ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันมันเกิดจากการทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆนี่หมายความว่ายังไงหรือทำอะไร ก็คือฝึกให้ใจมาอยู่กับกาย เวลากายทำอะไรนะใจก็รู้ว่ากายทำ หรือว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยก็ให้ใจอยู่กับสิ่งที่ทำ นั้นถ้าเราฝึกให้ใจเนี่ยมันอยู่กับสิ่งที่ทำหรือให้ใจเนี่ยฝึกอยู่กับกายเนี่ย เวลาใจมันลอยใจมันเผลอไป สักพักมันก็จะระลึกได้นะว่าตอนนี้ นะกำลังกินอาหารอยู่ตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ตอนนี้กำลังฟังธรรมอยู่ ตอนนี้กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ มันเป็นความระลึกได้เองนะ แต่ว่าใหม่ๆเนี่ยมันจะระลึกได้ช้า นะแต่ถ้าทำบ่อยๆนะมันก็จะระลึกได้เร็ว ไอ้ความระลึกได้เนี่ยมันก็สัมพันธ์กับความตั้งใจนะ คือถ้าเราตั้งใจที่จะให้ใจเนี่ยมันมาอยู่กับกาย แล้วเกิดใจมันเผลอไป ไม่ว่าจะเผลอนานหรือไม่เนี่ย มันก็จะระลึกได้ว่าอุ๊ย นี่เราเผลอไปแล้ว เราระลึกได้ว่าตอนนี้นะกำลังทำวัดสวดมนต์อยู่ ใจมันก็จะกลับมา แต่ก่อนเผลอไปเนี่ยมันไม่กลับนะหรือกลับช้าเพราะไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะ ให้ใจทำอะไร ถ้าเราตั้งใจอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะระลึกได้ถึงสิ่งนั้นในยามที่เผลอไป ยกตัวอย่างเช่นเราตั้งใจว่าถ้าเราไม่พอใจอะไรเนี่ยเราจะไม่บ่น หรือถ้าเราโกรธเราจะไม่ด่า แต่ว่าพอไม่พอใจเรื่องไหนเนี่ยมันก็อดไม่ได้ที่จะบ่น หรือพอโกรธขึ้นมามันก็ว่าด่า แต่แล้วเราก็ระลึกได้ว่าเอ้ย เราไม่ควรทำอย่างนั้นเพราะเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะไม่บ่น เราจะไม่ด่า ใหม่ๆเนี่ยมันว่าไปแล้วมันบ่นไปแล้วนะถึงนึกขึ้นมาได้ นะ แต่ต่อไปเนี่ยถ้าทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะหมายความว่าตั้งใจบ่อยๆว่า จะไม่บ่นนะจะไม่ด่าเนี่ย มันก็จะระลึกได้ไวขึ้น ตอนหลังเนี่ยไม่ทันจะบ่นเลยนะมันก็ระลึกได้แล้วว่าเอ้ยเราตั้งใจจะไม่บ่น หรือว่าโกรธแล้วเกือบจะด่าอยู่แล้วนะเกือบจะหลุดปากด่าไปแล้วมันก็ระลึกขึ้นมาได้ว่าเราไม่ควรด่า ความระลึกได้นี่มันจะเกิดขึ้นไวขึ้นไวขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นไวขึ้นเพราะอะไรเพราะมันมีความตั้งใจ นะมีความตั้งใจว่าจะไม่ทำอย่างนั้น ทำนองเดียวกันเมื่อเรามีความตั้งใจว่าเราจะให้ใจอยู่กับกาย ให้ใจมามาอยู่กับสิ่งที่ทำ แล้วพอใจมันเผลอไป มันก็จะระลึกได้ขึ้นมา ทีแรกก็ช้าหน่อยนะแต่ตอนหลังก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น และตอนหลังเนี่ยมันก็จะเป็นอัตโนมัติ นะพอใจเราเผลอหรือฟุ้งเนี่ยมัน ระลึกได้ขึ้นมาเอง แล้วมันจะระลึกได้ไว พอระลึกได้เนี่ยใจก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว ก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้น ความระลึกได้เนี่ยนะ เราเรียกว่าสติ ความรู้ตัวเรียกว่าสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะนี่เกื้อกูลกัน พอเราลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่จิตมันก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้น แล้วพอรู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆนะ ใจมันจะรับรู้หรือมันจะจำได้ว่าความรู้ตัวเป็นยังไง ถึงเวลาที่ใจมันหลง หลงเพราะไปหลงคิด หรือหลงเข้าไปในอารมณ์เนี่ย มันจะรู้ทันได้ไว ทีแรกเนี่ยเราลึกได้ ว่าเผลอไป แต่ตอนหลังเนี่ย เราจะรู้ทันความคิดและอารมณ์ได้ไว นะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยรู้ตัวบ่อยๆรู้ตัวบ่อยๆเนี่ย พอมาถึงขณะที่เราไม่รู้ตัว จิตมันจะรู้สึกถึงความผิดปกติ มันจะเอะใจขึ้นมา แล้วมันก็จะรู้ว่าอ๋อนี่เรา หลงคิดแล้วหรือหลงฟุ้งแล้วหรือว่า หลงเข้าไปในความโกรธแล้ว มันเห็นความคิดฟุ้งซ่านมันเห็นความโกรธ เพราะนั้นสตินี่มันทำหน้าที่ ไม่เพียงแค่ระลึกได้ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่มันยัง ช่วยทำให้เห็นความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นการเห็นแบบ รู้เองนะเห็นเอง เพราะว่าเกิดจากการที่เราปฏิบัติบ่อยๆการที่เรารู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆ แล้วเมื่อใดก็ตามที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะหรือหลงนะเพราะความคิดเพราะอารมณ์เนี่ย มันจะรู้ทันได้ไว รู้ทันได้ไวก็เห็นความคิดเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้น พอเห็นแล้วมันก็จะวาง เราจะเรียกว่าเห็นหรือรู้ก็ได้นะบางทีก็ใช้คำว่ารู้ทัน เห็นความระลึกได้การรู้ทันเนี่ยมันมันไปด้วยกันนะ และการรู้ทันเนี่ยมันเป็นการรู้แบบรู้ซื่อๆนะรู้เฉยๆนะ มันเป็นการรู้เฉยๆคือไม่ใช่รู้แล้วไปผลักไส แต่ก่อนเนี่ยนะพอรู้เนี่ยว่ามีความคิดฟุ้งซ่านเนี่ย มันก็อดไม่ได้ที่จะไปกดไปข่มพอรู้ว่ามีอารมณ์เกิดขึ้น ที่ไม่พึงปรารถนาเช่นความโกรธความเกลียด มันก็จะไปกดไปข่ม แต่ว่า พอทำไปทำไปเนี่ยมันจะรู้ซื่อๆมันจะทำให้จิตเข้ามาสู่ภาวะที่เรียกเป็นทางสายกลาง ทางสายกลางนี่เคยบอกไว้แล้วนะว่ามัน ไม่ได้หมายถึงการหมกมุ่นในกามหรือว่าการ ทรมานตนอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงการไม่เพลินในสุขไม่จมในทุกข์ แล้วก็ยังหมายถึงการที่ไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่งด้วย ไม่เผลอไม่เพ่ง ไม่ปล่อยใจลอยไปตามกิเลส หรือว่าไม่ตามใจกิเลส แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ไปกดข่มกิเลส หรือไม่ได้ไปบังคับจิต เหมือนกับขังจิตเอาไว้ คนที่ไปปฏิบัติเนี่ย จิตมันจะเหวี่ยงไปทางสุดโต่งสองทาง คือถ้าไม่ปฏิบัติก็ปล่อยใจลอย ส่งจิตออกนอก หรือว่าไหลไปตามกิเลส แต่พอเริ่มมาปฏิบัติเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งก็คือว่า แทนที่จะส่งจิตออกนอกมันก็เพ่งจิตเข้าใน แทนที่จะปล่อยใจลอยก็พยายามบังคับจิต แต่ก่อนตามใจกิเลสก็ตอนหลังก็มากดข่มบังคับกิเลส รวมทั้งอารมณ์ แต่ก่อนก็เผลอแต่ตอนนี้เพ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ทางนะเพราะว่าในการเพ่งเนี่ยมันก็เป็นแค่การระงับชั่วคราว กดข่มมันมันก็จะหลบหายไปสักพัก แล้วเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรืออารมณ์ หรือบางทีก็สะสม สะสมนั่นจนกระทั่ง พอถึงจุดนึงก็ระเบิดแบบที่เราปรี๊ดแตก ปรี๊ดแตกนี่คือการที่ไปกดข่มมันเอาไว้ แต่ว่าการรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่ใช่สุดโต่งสองทางแบบนั้น มันไม่เผลอมันก็ไม่เพ่ง ไม่ได้ปล่อยใจไปตามอารมณ์ความคิด แต่ก็ไม่ได้ไปกดข่มความคิดหรืออารมณ์ ไม่ได้ตามใจกิเลสแต่ก็ไม่ได้บังคับจิต หรือว่ากดข่มกิเลส มันเป็นภาวะที่อยู่ตรงกลางทางสายกลาง ซึ่งเป็นวิธีการที่รับมือกับอารมณ์ต่างๆได้ดีกว่า เพราะอารมณ์พวกนี้หรือความคิดเนี่ยพอมันถูกรู้ถูกเห็นเนี่ยมันก็ล่าถอยไป นะจุดอ่อนของมันเนี่ย ก็คือกลัวการถูกรู้ถูกเห็นด้วยสติ ถ้ารู้ซื่อๆเนี่ยนะมันก็จะหายไปในที่สุด แต่ส่วนใหญ่นักปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ซื่อๆเท่าไหร่รู้ปุ๊บเดียวแล้วก็ไปกดข่มมัน นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำไปบ่อยๆทำไปบ่อยๆทำไปนานๆก็จะเครียด ก็จะแน่นหน้าอก การที่จะให้จิตเนี่ยมันอยู่ทางสายกลางเนี่ยหรือการที่จะมี สติรู้ซื่อๆเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นเองแต่มันต้องเกิดจากการปฏิบัติบ่อยๆ เกิดจากการวางใจให้ถูก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าปฏิบัติโดยไม่ได้อยากจะเอาชนะกิเลส ไม่ได้เต็มไปด้วยความอยากที่จะบังคับจิตให้หยุดคิดนะ ทำเล่นๆทำสบายๆ ไอ้การรู้ซื่อๆนี่ก็จะเกิดขึ้นได้ได้ง่ายได้เร็ว รวมทั้งการระลึกว่าทำอะไรอยู่ก็เกิดขึ้นได้ได้เร็วเหมือนกัน ให้เราฝึกเอาไว้นะ ฝึกมาหมั่นดูใจ แต่ว่า วิธีการฝึกดูใจนะมันต้องมีเป็นขั้นเป็นตอน เริ่มต้นจากการที่มาให้ใจมาอยู่กับกายรับรู้ เวลากายทำอะไรใจก็รู้ อย่างที่เขาเรียกว่าเห็นกายเคลื่อนไหวนะ ต่อไปเนี่ย พอใจคิดนึกก็รู้นะ เห็นกายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก เห็นกายเคลื่อนไหวรู้ใจคิดนึก อันนี้เป็นเป็นงานของสตินะ ที่เกิดจากการที่เราทำบ่อยๆ แล้วมันเป็นการรู้ที่แตกต่างจากรู้ ที่เราเคยรู้จัก เพราะมันเป็นการรู้ซื่อๆ รู้โดยที่ไม่ผลักไสแล้วไม่ไหลตาม แล้วก็ ไม่เผลอแล้วก็ไม่เพ่ง ฝึกเอาไว้นะในชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่ฝึกในรูปแบบอย่างเดียว แล้วเราก็จะได้สติที่ช่วยให้เราลึกได้ในปัจจุบัน คือเราลึกได้ว่าทำอะไรอยู่ และทำให้รู้ทันความคิดและอารมณ์ได้ไว ได้เป็นอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องตั้งใจไปดูไปจ้องไปเพ่ง แล้วก็ไม่ใช่แค่รู้หรือว่ารู้ทันอย่างเดียว แต่ว่าเป็นการรู้ซื่อๆด้วย